ความไม่มีสัตว์ บุคคล ตัวตน เราเขา ภิกขุโมลิยะภักขุนะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ใครเล่าย่อมกลืนกินซึ่งวิญญาณอาหารพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่า บุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมกลืนกินดังนี้ นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมกลืนกินพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรเล่าหนอดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่อความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป เมื่อภูตะคือความเป็นภพนั้นมีอยู่ สลายตนะย่อมมี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้นั่นแหละ จึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ผัสสะมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้าดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมมีเวทนาพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมมีเวทนาดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมมีเวทนาดังนี้นั่นแหละ จึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมมีเวทนาพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เวทนามีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้าดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมอยากพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมอยากดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมอยากดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมอยากพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ตัณหามีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้าดังนี้แล้ว นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้า นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลย เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่นดังนี้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมยึดมั่นดังนี้นั่นแหละ จึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ ที่ควรถามขึ้นว่า ก็ใครเล่าย่อมยึดมั่นพระเจ้าข้าดังนี้ ก็เรามิได้กล่าวอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานพระเจ้าข้า ดังนี้แล้วนั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่า เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภักขุนะเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งผัสสายตนะทั้งหกนั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล เหตุเกิดของภพ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวอยู่ว่าภพ ภพดังนี้ ภพย่อมมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า
อานนท์ถ้ากรรมมีกามธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีแล้วไซ กามภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นทราม การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ถ้ากรรมมีรูปธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีแล้วไซ รูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลาง การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนท์ถ้ากรรมมีอรูปธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีแล้วไซ อรูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือ หามิได้พระเจ้าข้า อานนท์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนา วิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตัณหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นประณีต การบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้
อานนท์ภพย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล เครื่องนำไปสู่ภพ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสอยู่ว่า เครื่องนำไปสู่ภพ เครื่องนำไปสู่ภพ ดังนี้ ก็เครื่องนำไปสู่ภพเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า และความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพนั้นเป็นอย่างไรเล่าพระเจ้าข้า ราทะ ฉันทะก็ดี ราคะก็ดี นันทิก็ดี ตัณหาก็ดี อุปายะและอุปาทาน อันเป็นเครื่องตั้งทับ เครื่องเข้าไปอาศัย และเครื่องนอนเนื่องแห่งจิตก็ดีใดๆ ในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขารทั้งหลาย และในวิญญาณ กิเลสเหล่านี้นี่เราเรียกว่าเครื่องนำไปสู่ภพ ความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพมีได้ เพราะความดับไม่เหลือของกิเลส มีฉันทะ ราคะ เป็นต้นเหล่านั้นเอง ปฏิจจสมุปบาท ในฐานะเป็นกฎสูงสุดของธรรมชาติ ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นแก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวบัดนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะภพเป็นปัจจัยชาติย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะภพเป็นปัจจัยชาติย่อมมีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพย่อมมีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานย่อมมี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาย่อมมี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะย่อมมีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะย่อมมีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปย่อมมี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณย่อมมี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ภิกขุทั้งหลายเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมี ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมทิตตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท